สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคน กลับมาพบกันกับหนิงอีกแล้วนะคะ ในช่อง Isaan In America ค่ะพี่น้อง มื้อนี้ค่ะหนิงได้ส้มตำ ปีกไก่ย่าง แล้วก็ปลาหมึกทอด ข้าวเหนียวสู่พี่สู่น้องกินเด้อ มากินข้าวนำกันค่ะ สบายดีไหมทุกคนเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ ผักอันนี้เป็นผักกาดหินหรือว่าผักกาดเขียวใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ มาค่ะ มาลงไม้ลงมือกินกันเลยคือเก่าเด้อ ก่อนกินนี่ก็ขอฝากไว้ในเด้อค่ะเด้อ ปลาหมึกแห้งอันนี้นะคะ ปลาหมึกแห้งอันนี้นะคะ ของครัวไทยๆ และไทยทูยูนะคะ 2 ขีด ราคา 250 บาทนะคะ พี่น้องที่สนใจสามารถสั่งได้เด้อค่ะเด้อ ข้อมูลการติดต่อเดี๋ยวหนิงสิโพสต์เอาไว้ใต้คลิปเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ส่งทั่วไทยส่งทั่วโลกนะคะ พี่น้องในอเมริกาก็มีตัวแทนขายนะคะ สามารถเข้าดูได้ที่เพจนะคะ มากินข้าวนำกันค่ะ ตอนนี้ 10 โมงเช้าค่ะ กินแล้วเดี๋ยวก็สิออกไปขับรถส่งอาหาร ตื่นเต้นมากเลย มื้อนี้เป็นมื้อที่สองนะ กินข้าวก่อนมื้อนี้ รู้สึกหิว ตำบักหุ่ง คุยตำบักหุ่งก่อน ปลาหมึกกรอบๆ อาจสิขับถึงบ่าย 2 มื้อนี้จัก เพิ่มเป็นอัน 11 โมงถึงบ่าย 2 3 ชั่วโมง มึงดูมื้อนี้ ร้านอาหารมันเปิด 11 โมงค่ะพี่น้อง ไปออกสักประมาณ 10 โมง 45 กำลังดี ไก่ ตำบักหุ่งตาม ผู้ใดอยู่หอพัก เอาเข้าเครื่องอันอบลมร้อนเด้อ 15 นาที เอ้ย 305 ไฟ 350 8 นาที มาถึงครับ กรอบคือปิ้งในเตาถ่านเลย ปิ้งไก่กับส้มตำ ของมันเข้ากันเนาะ <laughs> ไก่ย่างส้มตำ ถ้าอยู่ขอนแก่นก็จะเป็นไก่ย่างเขาสวนกวาง แซ่บ ย่างใส่ขมิ้นนำ แนมเบิ่งกล้องได้บ่แม่นหยังหรอก มันโฟกัสบ่ มันโฟกัสบ่ เดี๋ยวแนมบ่ค่อยเห็น อาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์วันชาติของอเมริกา วันที่ 4 กรกฎาคมของทุกปี เป็นวันชาติ ทุกบ้านก็บาร์บีคิว แล้วก็ตามสถานที่หลายๆ ที่ก็สิมีจุดพลุตอนกลางคืน ปีที่แล้ววันชาติเงียบเหงา เพราะว่ามีไวรัส ปีนี้ก็สิน่าสิคึกคื้นขึ้นกว่าเก่าค่ะ มื้อนี้บ่ได้ไปฟิตเนสมาเป็นเดือน เพราะว่าโอจินมาบ่สำบาย แม่ก็ติดจากโอจินเนาะ แล้วก็ยากนั่นยากนี่ มื้อเช้าก็เลยเพิ่งได้ไปฟิตเนสในรอบ 1 เดือน เปิด 100 เปอร์เซ็นต์แล้วค่ะพี่น้อง ห้องอาบน้ำ ห้องซาวน่า คนไปก็ 80 เปอร์เซ็นต์บ่ใส่หน้ากากแล้วมื้อนี้ อีก 20 เปอร์เซ็นต์ก็ยังใส่อยู่ แต่ว่านิ้งก็ใส่อยู่ อ่านข่าวหมู่บ้านเห็นบอกว่ามันสิมีอีกสายหนึ่งมาจากสายพันธุ์หนึ่งมาจากอินเดียเนาะ ชื่อสายพันธุ์อิหยังบ่รู้ ไวรัสจำบ่ได้แล้ว เป็นไวรัสโควิดนี่ล่ะ แต่ว่า อันวัคซีนโมเดอร์นา มันป้องกันได้ว่าซั่น เอาบ่ได้ฉีดโมเดอร์นามาฉีดไฟเซอร์ไปยังไงบัดนี้ <laughs> แต่สำหรับคนที่คิดวัคซีนก็อาจสิน่าป้องกันได้ในระดับหนึ่งค่ะ พี่น้องฉีดวัคซีนอยู่เมืองไทยได้เสียเงินบ่คะ ก็บ่ได้ถามอันอีแม่อยู่บ้านเนาะ อีแม่ก็บ่ทันได้ฉีดดอกว่า บ่ทันได้ให้เลาฉีด บ่อยากให้เลาฉีดวัคซีนอันซีโนแวค ซีโนหยังหั้นนะ อยากให้เลาฉีดโมเดอร์นาหรือว่าไฟเซอร์ไปจั่งซี้ ก็เลยให้เลาท่าก่อน ไก่ แซ่บ ข้าวคือใหญ่แท้วะมื้อนี้ ข้าวใหญ่ แต่ว่าข้าวติดมือภาษาอีสาน <laughs> พี่น้องคนไทยก็สิฟังบ่รู้เรื่อง มันใหญ่แบบว่ามันใหญ่ติดมือแหม ข้าวติดมือนะแหม มื้อนี้ตอนนั้นเช้าก็เข้าไปเช็คเด้ ที่ว่าไปฟิตเนสแล้วเห็นคนบ่ใส่หน้ากาก เปิดอิหยังจั่งซี้เนาะ เปิดกิจการเต็มรูปแบบ หนิงก็เลยเข้าไปเช็คใน Google ยอดผู้ติดเชื้อใหม่ภายในอาทิตย์นี้เท่าใดจั่งซี้นะ อาทิตย์ก่อนมันมีคนติดเคสใหม่ประมาณ 500 คน อาทิตย์ที่แล้ว ส่วนอาทิตย์นี้ติดเชื้อใหม่แค่ 300 กว่าคน น้อยลง แสดงว่าถืกวัคซีนกันสิเบิดแล้วเด้เนี่ย <laughs> ไปฉีดวัคซีนกัน ฉีดให้มันแล้วมันทั่วมันสิส่วงเนาะ บ่ฉีดมันก็บ่ส่วง <laughs> แซ่บ จ้ำน้ำตำบักหุ่ง เดี๋ยวอาทิตย์หน้าสิได้ถ่ายคลิปตอนไปส่งอาหารมาให้พี่น้องเบิ่งอยู่ เพราะว่าเพิ่งจะสั่งแนวติดกล้องในรถไปนะ ขาตั้งกล้องในรถ ตอนนี้มันบ่มี เขาสิได้อาทิตย์หน้าว่าซั่น สิส่งมาให้อาทิตย์หน้า สั่งซื้อทางอินเทอร์เน็ต กินข้าวแล้วก็ชงกาแฟเย็นนะ ติดโต๊ะไป เมื่อวาน 2 ชั่วโมง มื้อนี้ต้อง 3 ชั่วโมงเด้อ ม่วน อิ่มแล้วค่ะพี่น้อง กินแซ่บๆ ไปนำกันเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ส้มตำไก่ย่างปลาหมึกทอดข้าวเหนียวนะคะ อยู่ดีมีแฮงทุกคนนะคะ เดี๋ยวนิ้งขอตัวไปทำงานก่อน แล้วก็พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ